สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอีกเช่นเคยค่ะ ว่าแต่ทำไมวันนี้เนี่ยโรงเรียนของเราสวยงามตระการตาผิดแปลกจังคะ
ใช่แล้วครับ วันนี้โรงเรียนของเราก็ได้จัดงานดื่มน้ำชาการกุศลขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งถือว่าเป็นการทำบุญของชาวมุสลิมอย่างหนึ่งด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้ทุกคนคงอยากดูบรรยากาศในงานแล้วใช่ไหมคะ ไปชมกันเลยค่ะ
งานดื่มน้ำชาการกุศล เป็นการทำบุญของชาวมุสลิม ซึ่งแขกที่มาร่วมงานนั้นเป็นชาวมุสลิมไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กหรือวัยผู้ใหญ่ ซึ่งงานนี้ได้ถูกจัดขึ้นในทุกๆปี ซึ่งภายในงานมีการแสดงมากมายไม่ว่าจะเป็นการขับร้องประสานเสียงอานาซีด การแสดงลิเกฮูลู การเดินแฟชั่น และการแข่งขันการแต่งกายของชาวมุสลิม เพื่อให้ความบันเทิงแก่ผู้ที่มาร่วมงาน และยังมีร้านค้าจำนวนมากอีกด้วย ซึ่งรายได้จากการค้าขายโดยไม่หักค่าใช้จ่าย รวมถึงเงินบริจาคจากผู้ที่มาร่วมงานทั้งหมดนั้น ได้นำไปพัฒนาโรงเรียนนั่นเองค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้างานเลี้ยงน้ำชาเนี่ยเราก็ต้องดื่มน้ำชากันก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งชานี้เนี่ยก็มีกลิ่นหอมจากชานมนั่นเองครับ
พี่ลองชิมสิคะ เป็นยังไงบ้างคะ
มีกลิ่นหอมจากชานมจริงๆด้วยครับ
เดี๋ยวเป้ลองชิมบ้างดีกว่า อร่อยจริงๆด้วยค่ะ นอกจากจะมีน้ำชาแล้วนะคะ ยังมีปั้นสิบด้วยค่ะ พี่ลองชิม อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
โอเคค่ะ งั้นพวกเราก็ขอเข้างานเลี้ยงน้ำชาก่อนเลยค่ะ
ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับกับงานการดื่มน้ำชาการกุศลในปีนี้ครับ
รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานที่ครูผู้ปกครองนักเรียนได้ร่วมกันจัดงาน ทั้งๆที่มันก็เป็นงานที่ต้องใช้ความร่วมมือทางด้านต่างๆค่อนข้างมาก
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นการรวมพลังของมุสลิม ผู้ปกครองมุสลิมของโรงเรียนเตรียมอุดมนะคะ
อยากจะให้มีงานแบบนี้ตลอดไป เพราะว่าเป็นการสร้างเสริมให้มุสลิม แล้วก็เยาวชนเนี่ยได้มีกิจกรรมที่ดี
นี่แหละค่ะ ก็เป็นบรรยากาศของงานดื่มน้ำชาการกุศลในปีนี้ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของเป้ที่ได้มาเข้าร่วมงานดื่มน้ำชาในครั้งนี้ เป้รู้สึกดีใจมากจริงๆค่ะ ที่ได้มาเห็นการแสดงต่างๆของชาวมุสลิม และถ้ามีโอกาสนะคะ เป้ก็อยากให้เพื่อนๆมาร่วมงานนี้ในปีถัดไปด้วยกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะงานเลี้ยงน้ำชาในค่ำคืนนี้ของเรา
ครับใช่แล้วครับ มีทั้งการแสดงต่างๆ รวมถึงร้านค้าอีกมากมายด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเงินที่ได้จากการขายของในค่ำคืนนี้นะคะ จะนำไปพัฒนาโรงเรียนโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ
ครับ แล้ววันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ